สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณอ๋อมด้วยครับแหม
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกครั้งหนึงนะครับกับรายการดีๆแบบนี้ทุกค่ำคืนวันศุกร์นะครับทางสถานีโทรทัศน์สีช่อง 5 กับรายการดูละครย้อนดูตัว
ดูละครย้อนดูตัว
โอ้โหกลายเป็นเกมโชว์ไปเลยไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นรายการที่จะนำหนังดีๆละครเด่นๆนะครับหรือแม้แต่ภาพยนตร์โฆษณาดีๆนะครับมา
อืม <laughs> ไม่ใช่ค่ะ อือหือ โอ้ใช่แล้วเลย
พูดถึงมาวิเคราะห์เจาะลึกกันว่าเอ๊ะทำไมอะไรเป็นยังไง แล้วก็มันสามารถโยงกับชีวิตคนเราได้ยังไง
ทำ ทำไมพระเอกถึงเล่นบทนี้ทำไมนางเอกถึงเป็นอย่างนี้อย่างนั้นทำไมถึงชอบอย่างนั้น
ทำไมเขาคิดอย่างนั้น ทำไมตัวร้ายก็ร้ายจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อืม
บทหญิงเล็กเงี้ยทำไมร้ายร้ายดูแล้วแบบเกลียดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อุ้ยตายแล้วจริงเหรอคะหญิงเล็กนี่ร้ายมากเลยนะแต่น่ารักตัวจริงน่ารักตัวจริงไม่ร้ายในเหมือนในละคร
จริงน่ารัก แหม อย่างคุณอ๋อมนี่ก็เล่นละครมา800กว่าเรื่องแล้วเนี่ยนะครับไม่ทราบว่า <laughs> ไม่ทราบว่าโอ้นางเอกก็เคยเป็น
ใกล้ใกล้ใกล้900แล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
ตัวร้ายก็เคยเป็น
อืม
ชอบเล่นเป็นนางเอกหรือว่าตัวร้ายมากกว่ากัน
ชอบสองอย่างเลยอะค่ะก็คือแบบว่าเล่นเป็นนางเอกแบบว่าเรียบร้อย
เดี๋ยวนะฮะชอบสองอย่างเลยนี่คือว่า
โลภโลภไงโลภ
โลภใช่แล้ว <laughs> ใช่ไหมครับ
<laughs> โลภ
แต่ตัวร้ายมันจะเล่นง่ายกว่านะครับ
ตอนแรกก็คิดไว้อย่างนั้นค่ะแต่ผิดคาดจริงๆแล้วพอไปเล่นแล้วยากมากเพราะมันจะต้องเล่นมาหมดทุกอย่างท่องไดล็อกก็ต้องเยอะกว่าบทนางเอกนางเอกก็จะแบบว่าพูดแบบ
พูดน้อย
ถามคำพูดน้อยๆเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยตัวร้ายก็ต้องแบบด่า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 อย่างเงี้ย
อ๋อแต่ว่าคงจะง่ายกว่านะครับว่ามันแบบไม่ต้องแอคมากไงครับก็เอาตัวจริงออกมาเล่นเลยไงฮะ
อืม เหรอคะ <laughs> ก็
แต่เล่นเป็นนางเอกนี่นะแบบคนก็รักทั่วเมืองทั่วบ้านทั่วเมืองสงสาร
ใช่ อืม
ไปตลาดเล่นเป็นตัวร้ายเคยโดนทุเรียนไหมครับ
โดนนะคะแต่ว่ารับทัน
รับทาน
ก็โชคดีไปได้กินอีกอร่อย <laughs> อืม
แปลว่าร้ายจริงเนี่ยแปลว่าเป็น ร้ายแบบโปรมากเลยนะ
<laughs>
วันนี้นะอ๋อมันเป็นเทรนด์นี่เริ่มจากนางเอกก่อนใช่ไหมฮะ
แหมเป็นคำชมฮะ ทำไมเหรอ ใช่
นางเอกปุ๊บมาเป็นตัวร้าย
อืม
อนาคตจะเล่นเป็นผีครับ
ผีเนี่ยไม่อยากจะคุยเล่นมาแล้ว
เล่นมาแล้วกลัวไหมฮะแล้วเล่นยากไหมฮะ
โอ้ กลัวค่ะแล้วเกรงใจด้วย
เกรงใจด้วย
<laughs> เกรงใจด้วยอย่ามาหาฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้แบบเซต ครับ เราก็เซตได้
เออทำไมวันนี้แบบว่าดูฉากเฉิกทุกอย่างมันแบบว่าบรรยากาศวังเวงขนาดเนี้ยคะ
บรรยากาศ ขนลุกนิดๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวพักเรื่องผีไว้ก่อนเนี่ยเราไปเที่ยวกันดีกว่าครับเผื่อจะดีขึ้น
เออ ทำไมอ่ะ อุ้ยจริงเหรอเออชอบไปเที่ยวไปที่ไหนอะวันนี้คุณพอพาไปที่ไหนอะคะ
ไปเที่ยว เดี๋ยวก็รู้ครับไปกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ ฮะเดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะดูละครย้อนดูตัวจะไป คุยเรื่องแม่นาค
โอ้โหไม่ได้ไม่พลาดไม่ได้เลยเพราะว่าทราบไหมครับคุณอ๋อมครับเรื่องนี้นะครับเป็นถูกทำเป็นละครเป็นหนังมากกว่า20 ครั้ง ยิ่งกว่าเจมส์บอนด์อีกนี่
โอ้โหทำไมสร้างมาเยอะขนาดนั้นมีอะไรบ้างคะ
จริงๆ หลายเวอร์ชันมาก นางนาค แม่นาคพระโขนง นางนาคอเมริกายังมีเลยครับ
นางนาคอเมริกาก็นี่ต้องเป็นฝรั่งเล่นแบบผมทองแบบ
ชื่ อภาษาอังกฤษว่า The Pot
The Pot
หม้อเนี่ยนะ The Pot มีหลายเวอร์ชันมากเพราะฉะนั้นแสดงเห็นว่าเป็นอยู่ในความนิยมตลอดเวลาแล้วก็ดังมากๆทำกี่ครั้ง่ก็ยังดังอยู่วันนี้เพราะฉะนั้นดูละครย้อนดูตัวไม่พลาดแน่นอน
ใช อุ้ย
แล้ววันนี้ได้รับเกียรติจากนางนาคครับ
ฮะ
นักแสดง
อ๋อแหมโล่งอกหรือว่านางนาคตัวจริงมาตกใจมาก
นะครับทั้งสองท่าน ในวันนี้นะให้เกียรติกับเราจากทั้งที่เคยเล่นผ่านทางจอแก้วแล้วก็จอเงินด้วยกันนะครับ
อุ้ยเหรอคะ
คือใครบ้างเอ่ยทราบไหม
ใช่แล้ว ทราบสิคะเราไปพบเลยไหมคะข้างล่าง
เชิญเลยครับตามข้างล่างกันเลยนี่
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะนางนาคจอเงินของเรานะคะคุณลีลาวดีวัชโรบลค่ะและ
สวัสดีครับ ใช่แล้ว นี่แล้วก็น้องทราย เจริญปุระนะครับ
ค่ะ
นอกจากเป็นนางนาคแล้วยังเป็นร็อกเกอร์ด้วยนะฮะ
<laughs>
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
เป็นไงครับนี่ทราบดีอยู่แล้วเพิ่งหนังเพิ่งฉายไปไม่นานแล้วก็โหโกยเงินไป
ใช่เป็นโหเป็นร้อยร้อยล้าน
เป็นร้อยๆล้านเลยนะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติด้วยนะฮะแล้วทางนู้นนะครับนี่เป็นนางนาคตั้งแต่ยุคไหนครับเนี่ย
ค่ะ
ยุคช่องห้าค่ะ
ยุคช่อง
ก็ปี
อันนั้นอมดู
5กี่ปีแล้วครับเนี่ย
3 37 38
ค่ะโหน่ากลัวมากเกิดทันค่ะน่ากลัวน่ากลัวมากค่ะ
เกิด ใช่ ดูเหมือนกัน <laughs> เกิดทัน
แล้วตอนน้องทรายเล่นนี่แบบว่าได้แบบว่านำที่พี่ลีลาวดีก็เคยเล่นไปใช้บ้างไหมครับ
แบบได้ดูแบบว่ารุ่นต่างๆบ้างไหมคะ
คือแต่ ใจเคยดูค่ะที่เป็นละครทีวีส่วนมากจะได้ดูแต่ที่เป็นหนังที่20ครั้งที่แล้วก็จะได้ดูบ้างเพราะว่าผู้กำกับหามาให้ดูเป็นวิดีโอ
นางนั่ง อ๋อนางนั่งอเมริกาดูป่ะคะ
มีหนังสือด้วย
จริงไหมฮะ
<laughs> มีหนังสือ
เดี๋ยวเราพูดคุยกันหน่อยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะ
โอเคค่ะ
ใช่
ช่วงนี้
ได้
แล้ว
ห้ามพลาดเด็ดขาดกับดูละครย้อนดูตัวสักครู่เดียวครับ
ไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะมาเพื่อทำร้ายใครแต่ว่าคล้ายๆว่าสถานการณ์มันบังคับค่ะมันจะเดี๋ยวก็ไฟเสียเดี๋ยวก็เสียงเสียเดี๋ยวก็ไมค์เสียอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สักทีกล้องเสียอย่างเงี้ยต้องไปจุดธูปไหว้